ข้อ 141 ถึงข้อ 143 นะคะ ของ part ที่ 6 Text Completion หรือว่าเติมคำในบทความหรือในช่องว่างนะคะ ที่อยู่ในอาจจะเป็นบทความบทอ่าน หรืออาจจะเป็นประกาศเป็น text เป็นโฆษณานะคะ ในกรณีนี้เนี่ยบทอ่านนะถ้าเขามีหัวข้อมาให้ก็ขอให้น้องๆนะคะ อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับหัวข้อเรื่องด้วย เพราะว่ามันจะช่วยให้เราอะ get หรือว่าเห็นภาพคร่าวๆได้ว่าเนื้อเรื่องอะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้มาดูกันก่อน หัวข้อเรื่องนะคะ Emergency Preparedness for Incident Affecting Drinking Water ก็คือเขาบอกว่าเป็น emergency preparedness ก็คือ prepare นะคะ ตัวนี้ preparedness ก็คือแปลว่าการเตรียมพร้อมนะคะ การเตรียมความพร้อม emergency ก็สถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ for incident incident ก็คือเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั่นเอง เตรียมความพร้อมรับความฉุกเฉินหากเกิดสถานการณ์หรือเกิดเหตุการณ์ที่ affect นะคะ affect นี่ก็คือส่งผล อันนี้เป็น verb เติม ing นะคะ drinking water ที่ส่งผลต่อน้ำที่ใช้บริโภคนะคะ น้ำที่ใช้ดื่มนั่นเองนะ ก็เราจะพอมองออกว่าโอเคเขาน่าจะพูดถึงแผนการของอะไรสักอย่างเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับถ้ามันขาดแคลนน้ำดื่มขึ้นมาเหตุการณ์ที่มันส่งผลกระทบต่อน้ำเนาะ ทีนี้ข้ามมาดูใน choice กันก่อนนะคะ ข้อ 141 เนี่ย choice มันมีคำว่า they theirs them แล้วก็ their ถ้า part of speech ของคำมันต่างกันอย่างนี้ เราก็รู้เลยว่าเขาจะวัดความรู้เราด้านไวยากรณ์นะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูกันก่อน they ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น subject pronoun นะคะ ก็คือเป็นคำสรรพนามที่อยู่ในรูปประธาน เช่น they love dogs อ่ะ อันนี้ก็นี่นะคะ they love dogs they ในที่นี้ทำหน้าที่ประธาน ก็คืออยู่ในรูปของประธานใช้ they ตัวนี้นะคะ ก็คือแปลว่าพวกเขานั่นเองข้อ B theirs ตัวนี้เนี่ยเป็น possessive pronoun นะคะ possessive แปลว่าเจ้าของ possess นั่นเองนะคะ ครอบครอง possessive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่บอกความเป็นเจ้าของ เนื่องจากมันมีคำว่า pronoun เนี่ย มันหมายความว่าตัวมันเองทำหน้าที่เป็นคำนาม จะไม่สามารถมีคำนามตามหลังนะคะ เช่น เนี่ย ของชิ้นนี้เป็นของฉันนะคะ ส่วนของพวกนู้นน่ะ เป็นของพวกเขานะคะ This is mine, those are theirs อันเนี้ยเป็นของฉันนะ ส่วนของพวกนู้นน่ะ ที่อยู่นู้นน่ะเป็นของพวกเขา ตัวนี้นะคะ คือเป็น their ที่แปลว่าของพวกเขาบอกความเป็นเจ้าของ แต่มันจะไม่มีคำนามตามหลัง ถ้าเราใช้ possessive pronoun เนี่ยมันหมายความว่าอาจจะต้องมีการพูดถึงคำนามตัวนั้นออกมาก่อน หรือรู้ว่าคำว่า theirs เนี่ยหมายถึงอะไร อีกฝ่ายทราบว่าสิ่งของที่พูดถึงนั้นคืออะไรนะคะเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูอีกนิดนึงละกัน เช่น อ่ะ อันนี้ อ่ะ เอาตัวอย่างอันนี้มาขยายนะ This car is mine รถคันนี้เป็นของฉัน Those cars are theirs ส่วนรถพวกนั้นอะเป็นของเขานะคะ อันเนี้ยถ้าเราตัดออกไป คือเราก็รู้แล้วว่าอะคำว่า theirs ที่เขาหมายถึงเนี่ย ก็คือเป็นการพูดถึงความเป็นเจ้าของ แล้วก็คนเหล่านั้นเนี่ยรู้ว่าสิ่งของที่เขาพูดถึงนั้นคืออะไรนะคะ ก็เลยจะไม่ต้องมีคำนามตามหลังเนาะอ่ะ ข้อ C them them ตัวนี้นะคะเป็น object pronoun ก็คือเป็นคำสรรพนามที่อยู่ในรูปของกรรม ถ้ามันทำหน้าที่ที่อยู่ในประโยคที่เป็นกรรมเนี่ย มันจะเปลี่ยนจาก they ไปเป็น them เช่น อันนี้พี่ยกตัวอย่างนะ I love them ฉันรักพวกเขา เราจะไม่ใช้ I love they นี่นะคะ they ก็คือจะใช้เป็นประธานอย่างเดียวเนาะ หรืออาจจะอยู่ในหลังคำบุพบทนะคะ เช่น The manager argue against them. The manager argue against them จะไม่ใช่ the manager argue against they อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คืออยู่ในรูปของ object pronoun นะคะ ทีนี้สุดท้าย possessive adjective ค่ะ their สังเกตว่ามันมีคำว่า possessive เหมือนกัน ก็คือมันบอกความเป็นเจ้าของ แต่ตรงนี้มันเป็น adjective adjective หมายความว่ามันจะปรากฏอยู่หน้าคำนามนะคะ อันนี้พี่ยกตัวอย่างอันนี้ละกัน Those are their cars ที่จอดอยู่ตรงโน้นนะ พวกโน้นนะ นั่นคือรถของเขานะคะ มันจะต้องมีคำว่า cars มีคำนามเนี่ยมาอยู่ตามหลังตัวนี้ มาอยู่ตามหลังตัวนี้ เพราะมันเป็น adjective มันทำหน้าที่เป็น adjective ขยายคำนามนั่นเอง บอกความเป็นเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยระวัง คราวนี้ถ้าเรามาดูในช่องว่างที่เขาให้มาเนี่ย Major storms and other types of incidents can be highly disruptive for water system. Learn what water consumers can do to protect จุดๆ water. สังเกตได้เลยตรงนี้มันมีคำนามนะคะอยู่ตรงนี้ To protect ก็คือป้องกันนะคะ ป้องกันน้ำตำแหน่งที่หายไปนะคะ ลงได้ตำแหน่งเดียวเลย เพราะตรงนี้เป็นคำนามคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็น their ที่เป็นข้อ D ที่ต้องเป็น adjective เพราะว่ามันมีคำนามนะคะอยู่ตามหลังเนาะ ซึ่งในข้อนี้เขาพูดถึงว่ามันจะมีพายุที่มัน major นะคะ พายุใหญ่ๆ หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อื่นๆ เนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วมันจะ disruptive for water system ก็คือมันอาจจะเป็นอันตราย มันอาจจะ สร้างความเสียหายให้กับระบบน้ำได้นะคะ ซึ่ง learn what water consumers คนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ย หรือว่าคนที่ใช้น้ำเนี่ย สามารถทำเพื่อที่จะป้องกันน้ำของพวกเขาได้นะคะ อ่ะ อันนี้ตอบข้อ D ค่ะ ข้อ 142 นะคะ ข้อนี้ดูที่ choice กันก่อน เห็นแล้วว่า choice ที่เขาให้มาก็คือ choice ที่มีความหมายต่างกันนะคะ ข้อ A helpful คือเป็นประโยชน์ ข้อ B missing นะคะ คือขาดหายไปนะ ข้อ C useless ตรงกันข้ามกับ helpful ก็คือไม่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ ข้อ D confidential ก็คือเป็นความลับ เพราะถ้าในเมื่อมันเป็นคำถามที่ถามเกี่ยวกับความหมาย เราก็จะต้องไปดูความหมายนะคะ ก็ต้องไปดูในโจทย์ก่อนว่าเขาถามอะไรเนาะ Our water emergency incident information page for จุดๆ information and resources นะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเขาให้คำหลักนะคะคำนามหลักมาก็คือคำว่า information ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราจำเนื้อหาของในข้อ 141 ได้หัวข้อมันคือหมายถึงว่าจะบอกว่าผู้บริโภคน้ำเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวเตรียมพร้อมกับเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบน้ำ เขาก็เลยบอกว่าให้เข้าไปดูที่ our water emergency slash incident information page ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเวลาเกิดเหตุการณ์ที่มันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลที่แล้วก็ resources ก็คือเป็นแหล่งข้อมูลนะคะ ที่จุดจุดจุดถ้าดูจากใน choice ที่เขาให้มาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะตัดออกไปได้ก็คือ missing กับ useless นะคะ ข้อมูลที่ขาดหาย เข้าไปดูข้อมูลที่ขาดหายไปอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่ละ ข้อมูลที่ useless แล้วเราจะไปดูข้อมูลที่ useless ทำไมอันนี้ก็บริบทไม่ได้นะคะ ก็จะเหลืออยู่ helpful กับ confidential ซึ่งถ้าเราพิจารณาแล้วเนี่ย text เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแนวทางในการเตรียมรับมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ confidential แน่ๆ มันบอกให้คนเข้าไปดูได้เนี่ย มันก็คือเป็นข้อมูลที่ข้อ A ค่ะ helpful หรือว่าเป็นประโยชน์นั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวดูคำศัพท์ข้างล่างนิดนึง natural disaster ก็ disaster ก็คือเป็นภัยพิบัตินะคะ เว็บไซต์ก็คือ natural disaster ก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ย ในทางเว็บไซต์เนี่ย for information on how to prepare for emergency สามารถเข้าไปดูนะคะในเว็บไซต์นี้เพื่อที่จะดูข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการเตรียมตัว for prepare for emergency เตรียมตัวรับเหตุฉุกเฉินนะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ready.gov for more information เพื่อที่จะไปเอาข้อมูลเพิ่มเติมที่ to help your plan prepare and be informed เพื่อที่จะช่วยให้เราวางแผนได้ เพื่อให้เราเตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็ช่วยให้เรา be informed ก็คือได้รับข้อมูลนั่นเอง ข้อ 142 ตอบข้อ A ค่ะ helpful เป็นประโยชน์ค่ะ ข้อ 143 ค่ะ ข้อนี้ถ้าดูจาก choice แล้วเขาก็ต้องการจะวัดความรู้ด้านคำศัพท์ของเราอีกนั่นเองนะคะ ข้อ A carry out carry out ก็คือปฏิบัติงานทำงานนะคะ ข้อ B check out ก็คือลองดูนะคะ หรือพิจารณาว่าชอบไหมโอเคไหมนะคะ forge ahead ตัวนี้นะคะแปลว่าสร้างความก้าวหน้า Cope with ก็คือรับมือกับสถานการณ์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโจทย์เขาให้อะไรมาเนาะ For easy access to preparedness information on your smartphone จุดจุด the app อ่ะ เรารู้แล้วว่าเขาให้คำนามข้างหลังเรามาคือคำว่าแอปนะคะ คือให้ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยแบบแอปเพื่อที่จะ access ก็คือเชื่อมต่อนะคะ หรือว่าเข้าดูนั่นเองนะ For easy access to preparedness information ก็คือเพื่อที่จะเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมเนี่ยในมือถือเนี่ยให้เราจุดจุดแอปสักอย่าง ให้ทำอะไรกับแอปพลิเคชันของในข้อมูลของแอปในมือถือนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองดูแล้วเนี่ย carry out the app เพื่อที่จะ carry out carry out ตัวนี้มันคือแปลว่าเราปฏิบัติงานเรากำลังตัวเราอะค่ะทำงานในสิ่งสิ่งนั้นอยู่ เราก็เลยจะไม่ carry out the app เนาะข้อ C forge ahead สร้างความก้าวหน้าก็ไม่เข้ากับบริบทนี้นะคะ เราไม่ forge ahead the app เนาะเรา cope with cope with นี่มันจะใช้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจจะมีความยุ่งยากหรือเป็นการแก้ปัญหาอะไรสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อ B ค่ะ คือ check out ก็คือให้ไปลองดูแอปนี้นะคะ เพื่อที่จะไปรับข้อมูลไปนำข้อมูลมาเนาะหรือเขาบอกว่าเอาดาวน์โหลดฟรี Hurricane Tornado Earthquake Wildfires app หรือว่าให้ไปดาวน์โหลดมา ก็อันนี้ก็คือให้ไป check out the app ก็ให้ไปลองดูแอปตัวนี้นะว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ 143 ตอบข้อ B ค่ะ